ขายได้เท่าไหร่แล้วมื้อนี้กิโลเจ้า
ขายได้ห้าพัน
ห้าพัน
โดย
ห้าพันกีบเนาะ
โดย
จักโตห้าพันกีบละ
สามสิบโต
สามสิบโต
เห็นลูกหมู่ไปก็ แม่ก็ลี้แล้วบ่อยากเห็น
เป็นนี่ได อื
ลูกเฮาผัดบ่ได้ไปโรงเรียน
ม
อยากให้ลูกมีความรู้นำเพิ่น
โอ้โตแม่นหยังอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เป็นหม่องเตาของเด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดเล่นพี่น้องเอ้ยป๊อโตเนาะ หรือว่าเป็นของทางน้องหล่าเพิ่นบ่พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่เสียงน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงเดินทางมาพี่แหละพี่น้องเอ้ยถือว่าไกลพี่น้องเอ้ย มาเมืองอ่ามาบ้านคำตองหล่องเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ อ้าโธ่ เกี่ยวกับยามใดพี่น้องเอ้ยมา เห็นทางน้องๆหล่าๆเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่อันนี้เนาะ ขุดกิโลหรือว่าขุดกระปูอันนี้เนาะ เอาสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
สบายดีล่ะ
สบายดี
โดยพักกันเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
ขุดจิหล่อ
ขุดกิโล ปอโต อ่านี่นะบ่าวขอหนีไม้นี่เด้อ อ่าโอเคเนาะ ขุดจิโล มานำกันสองคนนี่บ่นี่
โดย
อืมใช้กิโลเจมาเบิ่งอยู่ฮะ ใช้จักโตล่ะ ใช้ นะมันคือนอนไปแงงอยู่เสียตายแล้ววะล่ะนี่
โดย
<laughs> เออ
จิหล่อซับ
อ๋อขุดอาโตถึกซับเนาะ
โดย
นี่เลยพี่น้อย อ๋อมันยังคือมีหน่อไม้น้ำจะไปหาอยู่ไสนี่ล่ะ
ได้หาในลูกกอเดียวและหักเอาแหนงมัน
อ๋อหน่อไม้ก็มีกอเดียว
โดย
โดยโดยโดย อ้าวเนาะ นี่ดิพี่น้องเอ้ย กิโลนี่หากินบ่คือหาขายล่ะเนี่ย
หาขาย
หาขาย
ถ้าบ่มีแนวกินก็กิน
คันหมูมีแนวกินก็ก็กินเนาะ
โดย
โอ้ โดยโดยโดย อันน่ะน้องด้าอัน ซื้อยังล่ะเจ้า
ชื่อหล้า
ฮะ
ชื่อหล้า
ซื้อล่าอีก
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ย อายุจักปีแล้วเนาะเจ้าตัวนี้ฮะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี
โดย
โดยอันน่ะผู้นี้ได้สะ น้องเจ้าบ่
โดย
บ่ได้แม่นหมู่คู่เนาะ
บ่
โอ้โดยอันน้องล่าเจ้าซื้อยังล่ะ น้ำทิพย์
โดย
โอ้ยังคือแก้มแรงไปลอยอยู่แท้น่ะ
เพิ่นท่า
ทาสติ๊กบ่
โดย
ป้าไปหาคุจิรอน้ำกันทาลิปติกแรงนี่
โดย
<laughs> ใช้เสียมเพิ่นบ่มีบ่สานี่ฮะ
บ่ถือของ
อ๋อให้ผู้น้องถือของแต่เจ้าเป็นผู้ขุดเนาะ
โดย โดย
ดูดูใช้อันกุยกิโลที่หาให้นะว่าขุดเบิ่งอยู่ฮะ <laughs> ใช้ผูกนั่นก็ถือของบัดนี้เนาะ อืม
จิเรา คือครูไอ้เนาะ
โดยส่วนลายนี่ขายบ่ล่ะ
โดย
อืมใช้มีบ่
ก็แค่นี้
หาคุจิโร่ขาย ขายโตเท่าได้ล่ะพี่จ๊ะ
หกพัน หกโตต่อพัน
หกโตต่อพัน
โดย
โอ้
นี่ก็จะ
โดยโดยโดย อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ มีบ่ล่ะ
บอมันออก
อ้าวหูเปล่าเนาะ คุจิโร่พี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม อ่ะบ่เป็นหยังซะเนาะเดี๋ยวมานั่งพินกอกันได้ซะเนาะ นี่จังค่อยขุด มาขุดแต่เฮิงเติบละบ่ล่ะ
ฮักกะมา
หากะมา
โดย
อ๋อขายได้เท่าไหร่แล้วมื้อนี้กิโลเจ้า
ขายได้ห้าพัน
ห้าพัน
โดย
ห้าพันกีบเนาะจักโตห้าพันกีบละ
โดย สามสิบโต
สามสิบโต อืมพี่น้องได้จักอัน สามสิบโตเนาะโดยโดยโดย ใช้บ้านเฮือนชานเจ้าอยู่ใช้นะ
ได้
หลังนี่บ่
โดย
ที่นะบ่าวผ่านมานี่
โดย
อ้าวพี่น้องเอ๋ยเนาะพ่อแม่เพิ่นมาขุดอยู่นี่เนาะ โอ้ดูดูไปสายมือเฮือนซานเจ้าพุ่นสลาเนาะ พี่น้องเอ๋ยแต่บ้านเฮือนซานเพิ่นอยู่นี้อันนี้เนาะ อืม โอ้เสื้อผ้าหน้าแพ้นี่เนาะคือขาดก็ลุงตุงตุ้ยแท้นี่ <laughs> โอ้นี่บ่เฮือนเจ้าล่ะ
โดย
มีแต่ไม้แต่ตอกแท้นี่ <laughs> โอ้ โดย
พื้น
ฮะสบายดีเด้อเด้อ
จ้าจ้าสบายดี
โดยอันนี้ไผด่านี่ฮะ
แม่
อ๋อแม่เจ้าบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้แม่เนาะ ดูดู <laughs> ขออนุญาตได้เสือเด้อ เธอเฮ็ดปักพันพื้นบ่นี่ฮะ
พันพื้น
อื
พื้นพื้น
ม โดยโดยโดย
พื้นไม่วิกนี่แล้ว
โดยอ่ะน้องหลานนั่งกับแม่เจ้าก็ได้ละ พันพื้น อ้าวเนาะ
ลง
ย่างผ่านมานี่ที่เฮือนน้องหลาเพิ่นอยู่นี่นี่เนาะ
แม่นแหละ
โดย อืม อ้าวเนาะ อันบนุงตรงต้วยนี่ลูกดานบ่เอ้ยนี่นะ
ลูกเบิด
ฮะ
ลูกหกคน
ลูกเบิดบ่นี่นะ
แม่นแหละ
อันอยู่เตียงพุ่นก็แม่นบ่
แม่น
อันหมอนี่น้อยนี่ก็แม่นบ่
ผู้น้อยๆน่ะก็แม่นฮักก็ได้สี่ห้าเดือน
อ๋ออันสามคนนี่ก็แม่นบ่บ่นี่
แม่นเบิดนี่กะ อันนี้ก็ลูกชาย
โอ้ยคือผลึกแท้นี่เนาะ
แม่ยิ่งสามชายสาม
โอ้โดยอ่ะเดี๋ยวเขาขออนุญาตเนาะเอ้ยซื้อยังเจ้าเอ้ย
เออชื่อแวง
ซื้อแวง
โดย
จักปีแล้วเอ้ย
สี่สิบปีแล้ว
สี่สิบปีแล้วเนาะ
แม่นเลย
ป๊าดโตลูกเต้าแม่นบ่บ่เอิ้นเพิ่นมาพี่อยู่ฮะ
มาพี่นั่ง
ผลึกแท้นี่พี่น้องเอ้ย
คำแพงมาพี่
<laughs> คำแพงเอ้า
แพง
อ่า
มาพี่ลูกล่ะ
<laughs> อืม
เจ้าไหนสิเตะผ้ากันว่า
พันพื้นเนาะสิเฮ็ดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำบ่นี่นะ
เอาไว้หนึ่งเขาจะหน่อย
อืมโดยโดยอันน้อง
หากะมาแต่นานลูกก็ไปหาคุดจิรอ
อ๋อ โดย
พอได้ขาย
บ่ได้ขายได้อยู่ได้กินน่ะเนาะ
อืม แม่นแหละซื้อมาพริกแป้งนัวนี่แล้ว
โดย อืม
ห้องห่ำห้องเฮียนก็บ่ได้ไปแหละ
อืม
ว่ามีปุ่มฉอ
โดยโดยอ่านั่งก่อนเนาะอ๋อทุกเมนเบิดโบะนี่นะ
<laughs> แม่นเบิดไอ้อย่าบัง
เสยับเข้ามาใกล้ๆอันผู้แก้มแดงอันนี้ใช่
<laughs> อันนั้นก็แม่น
ไปลอยอยู่อะไรนี่เนาะ
<laughs> มักท่า
ทาดิปติกนี่เนาะ ป้าทุ
มีช่างอันนี้ฮะ
อืม
ดูดูป้าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะอยู่น้ำกันทั้งเบิดนี่ทั้ง
อืม
มีช่างอันนี้
ผัวทั้งหยังจักคนเลย
หกแล้วก็แปด
รวมทั้งเบิดแปดคน
แม่นแหละทั้งพ่อทั้งแม่
ลูกหนึ่งหกเนาะ
แม่นแล้ว
อ๋อ อ่ะนี่เขาเขาขออนุญาตไล่ชื่อเบิ่งเนาะ
เลย
อ่าน้องล่าเจ้าชื่ออย่างหน้าผู้แรกไง
ศิลา
ชื่อล่าอายุเท่าไหร่นะเอ้ย
สิบเอ็ดปี
แต่กาต่อมา
ผล
น้ำพ้น
น้ำพลผู้ใดเนาะน้ำพลนี่
บอกเพิ่นนะแม่
ผู้นี่บ่เสือลายนี่เนาะ
นี่เสือลายอุ้มน้อง
จักปีแล้วผู้นี้กะ
สิบปีคนนี้ค่ะ
สิบปี
แม่นแล้ว
ไล่เรียงกันเลยนี่เนาะแล้วต่อมาได้เอ้ย
แม่นแล้ว น้ำทิพย์อันนี้ค่ะ
น้ำทิพย์
ชบแดงแดง
ชบแดงๆไปลอยนี่เนาะ
<laughs> ผู้พาน่ะ
<laughs> ต่อมากับหมอนี่เนาะ
แม่นแหละ
และสุดท้าย
นี่แล้วก็คำแพง
คำแพง
คำแพงแล้วก็ เท่าลาอันนี้ก็
อ๋อชื่อล่าอีกแล้ว
เท่าลายังบ่ได้สื่ออันนี้
อ๋ออ๋อยังบ่ทันได้มีชื่อ
แม่นแหละ
อื
หากก็เกิดแล้วบ่ทันได้มีชื่อแล้วเอิ้นไป
ม โดยโดยโดย
อืม
<laughs> อ๋ออัน อันนี้เพิ่นก็เป็นมาก็ได้เกิดบ่เอ่ยนี่หาโทษเด้อ
แม่นแหละเป็นมาแต่เกิด
อ๋อ
อืม
โดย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  คือหลายแท้ดุนี่เอ้ยตั้งเอาบ่นี่นะโทษเด้อเอ้ย
โอ้ยอยากคุมอะไรมาหาคุมมาได้
อ๋อคุมกำเนิดบ่ได้ซั่นบ่
อืม คุมกำเนิดบ่ได้
อืม อืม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 
จักแลเพิ่นว่าว่าไปพังเข็มหายังบ่ได้ไปจักเถื่อ
เคยกินยาคุมยาหยังอยู่บ่เอ้ย
เคย เคยกินอยู่ได้อืม
อืม
กินแล้วก็วินหัววินหาง อืม คำชักยาเขาเจ็บมุดลูก โยโยดออกไปเพียงก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ แล้วบ่ได้คุมปล่อยเพิ่น
เคยอยู่เนาะแต่ว่าอัน
อืม
กินแล้วมันปวดหัวปวดหาง
นี่แหละ
ก็เลยปล่อยเลยบัดนี้
ปล่อย
อ๋อ
จนอายุก็แก่เลยสิมีอีกบ่ข้อยว่า
สี่สิบเนาะตอนนี้นะ
สี่สิบแล้ว
สิบ่มีอีกซะบ่เอ้ย
สี่สิบเต็มปีนี่แหละ
ผัวได้อายุจักปีแล้วเอ้ย
ลื่นข่อยก็สองปี
เดือนสองปี
เลย
อืม สี่สิบสองเนาะ
สี่สิบสองผัวฮะ
โอ้เนาะเลี้ยงป่านบันไดเด้ออันนี้เนาะ
อย่ากัด <laughs>
เออพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะคือเกิดเฮากินยาคุมกำเนิดน่ะบ่ได้มันปวดหัวปวดหางเนาะเฮาจำเป็นต้องปล่อย
แม่นแหละ แม่น
อืม ทางอันน้องๆหล่าๆลูกเจ้านี่เขาเข้าห้ามเขาเฮียนเบิดอยู่บ่
เข้าคือกัน
เข้าเบิดทุกคนอยู่บ่นี่น่ะ
เข้าโรงเรียนนี่เข้าหมดสี่คนนี่
หล่านี่เนาะ
แม่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ
อันนี้หาปสามบ่ปสามอันนี้ปสองอันนี้ปหนึ่งสองคนนี่
ปสาม
หากบ่ได้ไปโรงเรียนไหน
อ๋อ เอ้า
บ่ได้มีปึ้มมีสอ
เป็นหยังคือว่าบ่ได้ไป บ่มีปึ้มมีซอ
แม่นแหละขาดเคินในครอบครัวนี่แล้ว
โอ้
บ่มีหาเงินหาคำสิซื้อให้ลูก
โรงเรียนนี่ไกลอยู่บ่เอ่ย
ใกล้เติบพกอยู่เทิงพก
ย่างไปบ่แต่เก่าก็
ย่างไป
เนาะหยุดเรียนได้จักมื้อแล้วเอ้ยนี่ฮะ
ขยัน แต่พี่กายนี่พอ
บ่น้องล่ะฮะ
แต่พี่กายนี่พอ
หยุดเรียนแต่ปีกายนี่
แม่นแหละลงโรงเรียนปีนี้ก็ได้สองเดือน
อ๋อ
แล้วก็หยุดเลย แล้วก็ซอยแม่ ไปหารับจ้างรับบายเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่แหละ
หลังจากหยุดเรียนเนาะ
เกี่ยวข้าวน้ำเพิ่นกิน พอได้กินข้าวน้ำเพิ่น
โดยโดยโดย เดี๋ยวนี้นะคือบ่ได้เรียนจักคนในบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้ไป
หยุดเลย
แม่นแหละ
ถ้ามีโอกาสนี่สิเรียนต่ออยู่บ่
เฮียนนั่นแหละ
ถ้ามีอุปกรณ์การเรียนเนาะ
แม่น
โอ
แม่แห้งอยากให้ลูกได้ทำได้เฮียน
้ แม่นแน่เนาะ
หากแม่บ่มี สิซื้อให้ลูกเฮียนนี่แหละ เห็นลูกหมู่ไปกะ แม่ก็ลี่แล้วบ่อยากเห็น
เป็นนี่ได อื
ลูกเฮาผัดบ่ได้ไปโรงเรียน
ม
อยากให้ลูกมีความรู้นำเพิ่น
อืมแบบว่า
หากบ่มีนี่แล้วปึ้มชอก็ได้
แบบว่าเฮาเฮามีเพิ่นมีให้ลูกเพิ่นไปแต่ว่าลูกเฮาบ่ได้ไปเนาะ
แม่นแหละ ทุกข์ยากโพด คือเพิ่นว่าแล้วลูกหลายแล้วทุกข์ยากเพิ่นว่า
อืมพี่น้องเอ้ย
หากเฮ็ดได้แม่คุมบ่ได้
โดย อ่า
ว่าแล้วตื้นตันเห็นอะไร
มันมองไปมันมืดมิดไปเบิดเนาะเอ้ยเนาะ
มัน แม่นแหละไม่มันบ่มีหยังจักอย่าง
อืมโดยโดยโดย
มันโดดอัดหมดพ่อก็ไปหาอยู่ พอได้แต่ซื้อหมากพริกแป้งนัว
อื
บ่แม่นบ่หา
ม
เฮ็ดไม้เฮ็ดตอกน้ำเอื้อยอ้ายน้องหมดหันก็ไปปั่นข้าวยามนี่ค่ะ
โดย
พอได้ข้าวมาสู่ลูกสู่เต้ากินนี่แล้ว
อ๋อ โดยโดยโดย
อันนี้ก็อยู่หน้าพุ่นแหละพ่อหายังหุบเขาอยู่ยังไห้หนึ่ง
อืม
ได้ข้าวมาสามชอบ
เขาสามสอบ
มันบ่มีรถมีล่างเฮ็ด นาก็เฮ็ดนาเพิ่น
อื
นาลัดนาหลวงแล้วเฮ็ดกิน
ม โดยเอ้ยเป็นหยังคือให้เอ้ย
ให้และตื่นตันเอื้อย
ตื้นตัน
ตื่นตันเลย เวลาเพิ่นมาเว้าว่าสิแล้วก็
อืมแบบว่า
มัน
ครอบครัวเนาะเอาง่ายๆซะเนาะ
นี่แหละ
อืมพี่น้องเอ้ย
มันถูกมันยากโพด
อืม โดยอันนี้บ่บ้านเป็นเฮือนซานเจ้าน่ะเอ้ย
จนบ่ได้ แม่นแล้ว
โอ้
อันนี้แล้ว
หลังแบบจะล่นแบบนี้อยู่นอกนี่เลยนี่เนาะ
แม่น
อ๋อความปลอดภัยสินั่นอยู่บ่เอ่ยมีนั่นอยู่บ่ อืมเป็นไผพื้นก็มีอยู่บ่
มีไฟฟ้าหามี
อ๋อไฟฟ้าน่ะมีอยู่เนาะ
เพิ่นซอยให้แล้ว ผู้เพิ่นใจดีเพิ่นมาซอย
อื
เพิ่นเอาไฟฟ้าให้
มเพิ่นเอาไฟฟ้าเข้าให้
โดย
โดย
คือว่าสองพัน
สองพัน
นั่นแหละ
สองพันบาทบ่
สองพันบาท
คือถูกแท้
บ่ของเอื้อยแน่หั่นเด้ตื่มใส่กัน
ใจจะ อ๋อเพิ่มเข้ากันใช่บ่
แม่นแหละเพิ่มใส่กับของเพิ่นแน่
อ๋อ
ของเอื้อยแน่เก็บผักฮักหมี่นี่แหละขายโฮม อยากได้นำบ้านนำเมืองเพิ่นบ่ได้เพียงแต่พอได้ ไฟฟ้าให้ลูก แล้วก็
ดีแต่ว่ามีไผนำเนาะ
แม่นแหละ อันนั้นอันนี้ก็มีแต่จานมันดอกบ่ได้มีอันเบิ่งก็ได้
จานอันนี้บ่บ่ได้มีโทรทัศน์บ่หยังบ่
เอามาติดไว้ซื่อๆบ่ โทรทัศน์ก็
เนาะ
พอเอามาแปลงของเขาเจ้าเอาให้ก็บ่ได้จักหน่วยหั้นเด้ช่องซ้ำหน่วย
แม่น แม่นบ่อันนั้นน่ะกะโหลนั่นน่ะ
แม่นแล้ว
ใช้งานบ่ได้บ่เอ้ยนั่นน่ะ
บ่แล้วเพิ่นเอาให้มาแปลงใช้แล้วก็
อ๋อเอาให้มาแปลงแต่เฮาแปลงบ่ได้บัดนี้เนาะ
แม่นของเพิ่นอันนั้นก็ดี
โอ
เอาไปหมดทั้งจานทั้งหน่วยว่าหากแป้งบ่ได้แล้วก็บ่ได้เบิ่ง
้
ก็ติดไว้อยู่ในหั้นแหละอันนั้นก็ได้
อื
อืม
ม
สิเว้าพี่เพิ่นบ่ได้กินขนม
โดย อื มเนาะพี่น้องเอ้ย โดยโดยอ่ะอย่าดื้อเด้อเดี๋ยวน้าบ่าวสิเอาขนมมาให้เด้อ
อืมน้ำบ่าวสิเอาขนมให้กินนะขนม
กินบ่ขนม <laughs> โอ
คิด้หลายเออนั่งอยู่ดิ
เนาะ โดยอ่ะให้หน้าตะกร้านั่นมีอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
มีก็ของเพิ่นได้
บ่ได้แม่นของเจ้าบ่
บ่
ขอเฮ็ดนำกับเจ้า
ข่อยบ่มี เพิ่นให้เฮ็ดกินซื่อๆอืม
อ๋อเพิ่นให้เฮ็ดกินซ้ำมีเนาะ
อืมสามี
โอ้ โดยโดยโดยนี่ ปีหนึงนี่คุ้มอยู่คุ้มกินอยู่บ่ข้าว
บ่แล้วปีนี้ได้ข้าวเท่าใดสามสอบ
ปีหนึงฮะ สามสอบ
คำเฮ็ด รถล่างมีไทยก็คือหมูก็สิได้อยู่ดอกสามสิบ สาวสามสิบ
เพราะว่ารถรางสิได้ไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
อันนี้รถล่างผัดบ่มี
อ๋ออันนี้เจ้าเอาหยังสิเฮ็ดอันนี้น่ะ
อาศัยแต่ หาเอื้อยน้องไปไถให้แล้วก็หว่านเอา
หากระเจ้าไปไทยให้เนี่ยไปว่านเนาะ
แม่นแหละ
เฮ็ดเอาเนาะ
ใส่น้ำมูกน้ำมันให้เพิ่นลางเทื่อเพิ่นก็อีต้นแล้วก็ไปไถให้ละล่า
สาม สามสอบนี่สามข้าวเปลือกเฮานี่บ่
สามชอบข้าวเปลือกเฮานี่แหล้ว
อ๋อมันสิได้กินจักมื้อจักเดือนนี่เอ้ย
อันเด้หันว่าเว้าเอาหันเด้ตั้งในทางเฮือนฮะอันนั้นแล้ว
อ๋อแม่นบ่เข้าเฉพาะนั่นน่ะ
ข้าวข้าวเปลือกแล้วนะฮะผ้าแพรปกไว้ฮะ
อื ม
อันในตารางฮะก็ข้าวเปลือกลูกไปรับจ้างน้ำเพิ่นเพิ่นให้เขา
โดยโดย
มากิน น้อยๆสองคนนี่ไป
โดยโดย
อืม
อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย
ลาถือน้ำบ่าว ถือน้ำบ่าวอยู่
กินข้าวน้ำซ้ำปลานี่อิ่มกัน ทุกมื้ออยู่บ่
ยามนี่พอได้กิน แต่หลังผ่านมากอะขาดแน่แล้ว
อ๋อมื้ออิ่มมื้ออดนั่นแหละเนาะ
มืออิ่มมืออดนั่นแหละ
อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยการนักๆห่วงคือตัวนี้แหล้วเนาะถ้าคุมกำเนิดบ่ได้นี่ออกมาอีกคนนึงนี่ยังพอแห้งแล้วนี่เนาะ
แม่นแหละ
ยังสิลำบากแล้วนี่เนาะ
ก็บ่ได้อยากได้แหละอยาก
โอ
อยากคุ้มแหละข่อย
้ กินกับยาคุมกำเนิดกับวินหัววินหางเนาะ
อืม แม่น
อืม
แต่ทางบ้านเพิ่นก็บ่เว้าว่าให้ไปพังเข็มเพิ่นว่าคำว่าบ่ได้อืม
พังเข็มเนาะ อ๋อ
เอื้อยให้อยากไปลองเบิ่ง
โดยลองเบิ่งเนาะเอ้ยเนาะ
อืม แม่นแหละ
โดยโดย
คำว่าบ่
อ้าวเนาะพอได้แล้วเนาะสำนี้ก็หลายแล้ว
แม่นแล้ว <laughs> หลาย
<laughs> อันน่ะอันน้องหล่าผู้นี้นี่น้องหล่าชื่อคนกกเนาะ
หลายแล้ว แม่นแหละ
โอ้โดยเว้าง่ายสอนฟังเนาะอยากเรียนอีกต่ออีกอยู่บ่ล่ะ
น้องหลาหาชื่อลูกกก
อยากเรียนต่ออยู่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่คือยังบ่ได้เรียนบ่เด้อนี่เนาะ
บ่
ถ้ามีโอกาสนี่สิให้ลูกเรียนต่ออยู่บ่ลูกอัน
ให้เฮียน
โอ้
แม่นี่เกิ้นอยากให้ลูกเฮียน
โดยโดยโดย
เห็นหมู่ลูกเขาเจ้าไปกะ น้ำตาไหลคือว่าซั่นแหละลูกข่อยเพิ่นบ่ได้เฮียน
อืม
และคิดใส่ว่าโอ้ยข่อยนี่คือมาทุกข์มายากแท้ หาเงินสิซื้อปึ้มให้ลูกก็บ่มี
อืม
เห็นหน้าจังว่าไปหาขุดจิหล่อโฮมแต่ละมื้อ
น้องหลานผมเนาะ
บางเทื่อก็ได้ซื้อมาพริกแป้งนัวแน่ โฮมไว้ซื้อขนมให้น้องแน่
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะสนเนาะเดี๋ยวบ่เสียงไปเอาขนมมาให้ก่อนเด้อล่ะเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ลูกเพิ่น
โอ้
เนาะ
อืม
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้กลับมากับพ่อโตพี่น้องเอ้ย อ่ามากับกระทันหันเนาะก็มีแต่ข้าวต้มขนมเด้อ
โดย
ฝากลูกเต้าลูกหลานนี่แหละเนาะ
อืม
โดยอ่ะเอ้ยอ่ะ โดยโดยอ่ะรับคอยรับมาเด้อ
อืม เออขอบใจ
โดยแบ่งกันกินเด้อ โดยโดยโดย
อาตั้งไว้นี่
เฮ็ดจังไดล่ะบ่ขอบใจเป็นอยู่บ่
ขอบใจนะแม่ขอบใจ
ใจเด้อ
อื
นบมาสิขอบใจเด้อ
ม โดย <laughs> เนาะทางหน้า แก้มแหลงไปเลยอยู่พี่น้องเอ้ย โดยโดยแล้วก็เฮาสิเอาเงินให้จำนวนอีกห้าสิบพันกีบเด้อเด้อ
โดย
ไว้อันซื้อปลาแหลกเป็นนัวเป็นนายซื้อในอยู่ในกินให้ลูกให้เต้าพอ อ่าบรรเทาก่อนเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเห็นก็ซึ้งน้ำใจพี่น้องเนาะลูกเต้าก็บ่ได้ทำในเฮียนหยุดไปปีหนึง
โดย
ถ้ามีโอกาสนี่อยากให้ลูกเรียนต่อเนาะ
แม่นแหละ
เพราะว่ายังแค่อายุสิบปีเนาะยังไงก็ต้องเรียนต่ออยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น เฮียนน่ะแล้วเขามีโอกาส
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยากให้เฮียนต่อแหล้ว
โดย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 
อืม
อ่ะเอ้ยเรื่องเงินจำนวนห้าสิบพันกีบเนาะไว้
สาธุ
ใช้จ่ายในครอบครัวเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเจ้าน่ะเนาะเพราะช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเฮาก็เนาะ
ให้บุญค้ำนำสู่เด้อให้อยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดย
โดยโดยอ่ะโอเคนะเฮาสิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เอ้ยเด้อ
โดย
โดยโดยอายุดีมีแฮงเนาะ
สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้
เจ้าอันนาแม่
อให้โชคให้มาน
อันนา โดยอันเงินจำนวนนี้ก็เป็นเงินของทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางเกาหลีเด้อ
ให้ร่ำให้รวย โดยโดย โดย
เพิ่นบ่ให้ออกประสงค์ออกนามดอกเนาะฝากขอบคุญขอบคุณเพิ่นแหน่เอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย สาธุขอบ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อผู้ส่งผู้ยืนก็ดีให้ร่ำให้รวยเมื่อหน้าเด้อให้โชคให้มานเมื่อเจ้าก็ได้
โดย
เฮ็ดหยังทำหยังก็ได้ ให้หังให้มีเด้อสาธุ
สาธุเนาะอ่ะกลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
เด้อ เจ้าเจ้า
เจ้า
ขอบอันนี้เด้
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ้าวนี่นี่อันนี้ฮะ
โดยอ่ะลืมไม้เนาะ ไปพี่น้องเลย อ๋อโทษมาเบิ่งจิรอจินายเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะเพิ่น อ๋อโทษ เสละ กิโลเยอะ แต่มันมีจักโตอันนี้นะ
สามสิบโต
สามสิบโตโอ้ยเนาะพอดีได้ไว้ขัวกินบ่แรงเนาะเอ้ย <laughs> อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนี่ยให้น้องหลาผู้นี้ได้ทำเฮียนนะกะ ผู้นี้นำเนาะสามสี่คนผู้ ขาดแต่อุปกรณ์การเฮียนพี่น้องเนาะปึ้มมิกซอสุดเสื้อผ้าหน้าแพรแหละพี่น้องเอ้ย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะกระต้มขนมแบ่งกันลูกเต้ากินเด้อเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวนาบ่าวกลับคนเด้อล่ะเด้ออ่ะสบายดีล่ะเด้อ
สบายดี
สบายดีล่ะ <laughs> สบายดีเด้อเด้อ อ่าเจ้าเจ้า อ้าวโทษพี่น้องเนาะ เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเนาะที่อยู่บ้านคำตังหล่องพี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละพี่น้องเนาะบ่เสียงได้สัมภาษณ์ อ่าแวะเพิ่นที่แรกก็เข้าไปหาทางน้องน้อยเพิ่นขุดจิรอน้องล่าพี่น้องเนาะ กับน้องเล่าพี่น้องเอ้ย ก็พ่วงมาเอาเทือนเพิ่นเลยนี่แหละเนาะบ้านเป็นเฮือนซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยหลังใหญ่อยู่แต่ว่า อยู่นํกันนั้นแปดคนพี่น้องเนาะลูกเราหกคนป๊าโธ่ เป็นแพงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคุมกำเนิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฉีดยาก็มัน ป่วยนะพี่น้องเอ้ยเนาะกินยาก็บ่ได้กินกับโรคภัยก็เจ็บก็ตามหาจำเป็นก็ต้องปล่อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต่อไปนี่ก็บ่ฮู้ว่าเราสิได้อีกจักคนหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะนั่นก็แค่ปีปลายเองพี่น้องเอ้ย โดยตอนนี้ก็ทางน้องๆดอลลาร์สี่คนนี่ยังบ่ได้ อ่าทำในเฮียนพี่น้องเนาะขาดอุปกรณ์การเฮียนพี่น้องเอ้ยเราก็อยากให้ลูกให้เต้าเราอ่าเข้าร่ำเข้าเฮียนแหละพี่น้องเอ้ย อืมอ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่เสียงก็ อ่าสิบ่ขอบรรยายหลายพี่น้องเนาะให้ภาพ อ่าบรรยายเองพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าอยากให้ชีวิตครอบครัวเพิ่น อ่าหุ่งเฮืองแสงสว่างก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องกราบกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามนะครับชม อ่าคลิปของบ่เสียงพี่น้องเนาะตลอดมาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงทำการทำงานสิ่งใดในตอนนี้ก็ขอให้รุ่งให้เรื่องในการที่การงาน ตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องกับภาพบรรยากาศ อยู่บ้าน คำตังหล่องเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดี